สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้พี่ช้างก็จะเอาสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองนะคะท่านผู้ชมที่พี่ช้างเคยลงไปที่เป็นอะไรนะสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าพี่ช้างจะสรุปสามตัวบนให้นะคะจะสรุปทุกตัวเลยทุกสูตรเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วยังจะมีสองตัวบนที่เขา ยังมีอีกสูตรนะท่านผู้ชมที่สองตัวบนและสองตัวล่างนะคะ สูตรนั้นแบบแม่นมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ มา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ พี่ช้างก็ ไม่ได้ลงคลิปอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะ พี่ช้างก็ความจริงมันต้องลงอะไรหลายอย่างแต่ว่าไม่ลงแล้วนะลงแค่นี้นะคะท่านผู้ชม มา ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันเนาะ คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงทุกท่านทุกคนเลยนะคะ คำนวณกันนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะที่เราเอามาคำนวณนี้นะคะ การคำนวณนะคะเอาเลขสามบวกหนึ่งครั้ง เลขห้าบวกหนึ่งครั้งนะคะสามบวกห้าก็เป็นแปดค่ะ แล้วก็บวกเก้าบวกเก้าก็ยังเป็นเลขแปดนะคะ อ่าแปดแปดก็เป็นสิบหกค่ะท่านผู้ชม อ่าลงท้ายเลขหกค่ะ แล้วบวกอีกสามแต้มนะคะก็เป็นเลขเก้าแล้วบวกอีกสามแต้มนะคะ ก็เป็นเลขสองค่ะ มาดูหลักหน่วยกันนะคะ หลักหน่วยนะคะตัวนี้นะ เลขเก้านี้นะหลักแสนนี้นะคะบวก หนึ่งคงที่แบบนี้นะคะก็เป็นเลขศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งอย่างนี้ค่ะ เรามาจับคู่กันนะคะ วันนี้พี่ช้างก็จะมาบอกเอ่อที่ว่า ความฝันนั้นทุกๆงวดนะคะแต่ก็พี่ช้างก็เคย พูดไปแล้วหนึ่งตัวเนาะก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชม งวดนี้รู้สึกว่าพี่ช้างได้มาแบบหลายตัวนะคะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์ สองหนึ่ง งวดนี้ว่าจะซื้อตัวไหนติดกับตัวไหนบ้างนะท่านผู้ชมตั้งใจฟังนะคะ เวลาเป็นคลิปสรุปนะคะท่านผู้ชมไม่อยากให้ท่านผู้ชม กอคลิปนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินที่ช้างพูดไปนะคะ อ้าวอยู่ที่ไหนเนี่ย อืมงวดนี้สงสัยยังไม่ได้เข้าสองตัวล่างไม่เป็นไรเอาสองตัวบนก่อนนะคะ แต่มีอีกสูตรนะคะท่านผู้ชม จะเข้าสองตัวบนล่างทุกงวดเลยนะคะอีกสูตรนะคะแต่สูตรนี้ บางทีสองตัวล่างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ว่าสองตัวบนเนี่ยเข้าอยู่นะคะสูตรนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะก็จะเข้าที่สองตัวล่างนะ ถ้าเพิ่มแบบนี้พี่ช้างว่าเขาจับคู่เยอะเกินไปก็เลยเอาประมาณนี้แหละค่ะเอาแค่นี้นะคะ เราลองคำนวณอีกงวดหนึ่งค่ะ เลขศูนย์ เลขหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะก็เป็นลงท้ายเลขสามค่ะ สามหก เก้านะคะ อ่ามาดูหลักหน่วยกัน เก้าบวกหนึ่งค่ะ ก็เป็นเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งค่ะ จับคู่นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ งวดนี้รู้สึกว่าเข้า ทั้งบนและล่างนะคะท่านผู้ชม เนี่ยเหมือนเหมือนพี่ช้างพูดไปเมื่อกี้ บางงวดก็เข้าสองตัวล่างด้วยนะ อ่า แต่ว่าสองตัวบนเนี่ยมาทุกงวดอยู่นะคะ อ่าเรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะคะ อ่าเลขห้านะคะแล้วก็เลขหกค่ะห้า ห้าบวกหกค่ะก็เป็นสิบเอ็ดนะคะแล้วก็บวกบวกเก้าบวกเก้านะคะก็เป็นลงท้ายเลขแปดค่ะแปดบวกหนึ่งก็เป็นลงท้ายเลขเก้านั่นเองนะคะ อ่าเก้า สองห้าค่ะ ใช่หรือเปล่า แล้วก็มาบวกตัวนี้นะ ก็บวกหนึ่งนะคะก็เป็นเลขสามค่ะ อ่าสามสี่แบบนี้ค่ะ นี่เป็นสูตรใหม่นะท่านผู้ชมสูตรเก่าของเราอีกสูตรนะคะเดี๋ยวเราก็มาลงหลายๆสูตรค่อยเอามาเทียบชนกันนะคะท่านผู้ชมนะ มาจับคู่กันดูนะคะ เนี่ยงวดนี้ก็เข้าสองตัวล่างนะ นี่สองตัวล่างมาสองงวดแล้วเนาะ อืม มาดูกัน ตัวนี้นะคะ แต่สูตรนี้สองตัวล่างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกสูตรนะคะอีกสูตรนั้นจะเข้าทุกงวดเลยนะคะ ในสูตรนั้นรู้สึกว่าพี่ช้างอาจจะมาสรุปที่ในสูตรสองตัวบนล่างนั้นนะคะท่านผู้ชม นะจะมาสรุปสามตัวบนทุกสูตรนะคะ ที่ในสองตัวบนล่างอีกอีกสูตรนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะท้ายคลิปเอาให้ดูค่ะว่าเป็นสูตรไหนบ้างนะคะ นั่นเลยค่ะเหมือนพี่ช้างพูดไปตั้งใจติดตามนะคะพี่ช้างก็จะลงอีกประมาณแค่ สองสาม คลิปเองนะคะก็จะสรุปแล้วนะท่านผู้ชมงวดนี้พี่ช้างก็จะมาบอกว่าเราจะซื้อตัวไหนติดกับตัวไหนบ้างนะคะแล้วตัวไหนที่เขาจะกลับมาบ้างนะท่านผู้ชมงวดนี้พี่ช้างมีทั้งบนและล่างนะคะที่จะมาบอกท่านผู้ชมนะคะ แต่ก็คลิปที่ สองสาม คลิปที่ผ่านไปนั่นนะคะพี่ช้างก็รู้สึกว่าพูดไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาน่าจะมาสองตัวเนาะแต่พี่ช้างเห็นแล้วสองตัวนะคะ อันนี้ก็จะเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นหลักแสนค่ะท่านผู้ชม ที่พี่ช้างไม่ได้ลงคลิปนะสองสามวันนั้นนะ ช้างก็ไปธุระบ้างนะคะมาบวกกัน เลขศูนย์นะคะเลขห้าค่ะแล้วก็แปดแปดเอ้ยไม่ใช่เก้าเก้าก็เป็นแปดแบบนี้นะคะ อ่า ก็เป็นลงท้ายเลขสามเนาะ ที่ช้างอะไรนะสรุปสองตัวล่างไปนั้นนะรู้สึกว่าเขียนผิดใช่ไหมคะจะเป็นเจ็ด เจ็ดสามต้องต้องเขียนเจ็ดสามสี่นะแต่พี่ช้างไปเขียนเจ็ดสามสองแต่ก็ไม่มีผลนะท่านผู้ชมเราไปเอาตัวเลขที่เลขเจ็ดนั้นมาคำนวณนะคะไม่เกี่ยวกันนะคะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาแก้ไขนะคะ เลขสาม สามหกค่ะ สามหกเก้างวดที่จะมานี้นะคะท่านผู้ชม เลขห้าบวกหนึ่งค่ะ ก็เป็นเลขหกค่ะ หกเจ็ดนะคะอ่ายังจะมีอีกสูตรนะเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบชนกันมีสามสูตรนะคะที่มาสองตัวบนล่างแบบนี้นะคะมีสามสูตรนะเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบชนกันนะคะ อ่าจับคู่ดูค่ะ สามหก อ่าสามเจ็ด หกหก แล้วก็จะเป็นหกเจ็ดค่ะ เก้าหก เก้าเจ็ดเออเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะท่านผู้ชม นะสองตัวนี้นะคะน่าสนใจอยู่นะคะแต่พี่ช้างก็สรุปรอท่านผู้ชมทุกทุกสูตรแล้วนะคะก็ลงคลิปนี้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขา ในนี้นะถ้าสมมติว่ามีสองตัวล่างนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ สองตัวบนก็ ใกล้เคียงนะคะแบบนี้นะคะ อืม ถ้าสมมติว่าในนี้เขาไม่มีสองตัวล่างนะก็น่าจะมีสองตัวบนค่ะแบบนี้ใกล้เคียงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกคลิปนึงก็แล้วกันนะคะอีกคลิปหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูแป๊บนึงนะ เนี่ยพี่ช้างก็จะมาสรุปในคลิปนี้นะ พี่ช้างจะมาสรุปสามตัวบนนะคะหรือสองตัวบนนะคะทุกสูตรนะคะจะมาสรุปในคลิปนี้นะคะหกแปดเก้าแปดนะคะอันนี้จะเป็นสูตรมาครบสองตัวบนและสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมแล้วคลิปต่อมานี้ หลังจากคลิปตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันที่ เด่นบนนะคะสองตัวมาตัวนะคะแล้วก็จะมี ชนเด่นชนเด่นนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ชอบก็แคปไว้ก่อนนะคะคลิปนี้สูตรนี้นะคะ